สวัสดีครับพี่ๆน้องๆครับวันนี้ผมจะพามา ตรวจสอบ พัลเซอร์คอยล์ของแดชนะครับว่าเสียหรือเปล่านะครับหรือว่าปกตินะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีมัลติมิเตอร์นะครับจะเป็นแบบเข็มก็ได้นะครับหรือเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ของผมจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับเป็นตัวเลขจะง่ายกว่านะครับ เราก็ใช้ ขั้วบวกนะครับ จิ้มไปที่สาย สีน้ำเงินคาดเหลืองนะครับ แล้วก็ สายสีดำเราจิ้มไปที่สายสีเขียวนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็มาเปิด แล้วก็มาหมุนนะครับ ไปที่ 2K นะครับ 2,000 โอห์มนะครับ ค่าก็จะได้อยู่ประมาณ246นะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับแต่ถ้ามันเสียหรือว่ามันขาดนะครับมันก็จะไม่ขึ้นค่าโอห์มนะครับหรือจะเป็นศูนย์เลยนะครับ หรืออาจจะขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่ประมาณ100นะครับ ห้ามต่ำกว่า100โอห์มนะครับ นี่ครับ 2K นะครับ อันนี้ผมถอดจากรถแดชนะครับ คือแดชผมพังหมดแล้วมัน ไม่ได้ใช้แล้วครับก็เลยแกะมาดูครับ แค่ตัวอย่างนะครับ ขอบคุณมากครับที่มารับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ